ในกรณีที่ มือถือเรา ค่อนข้างจะช้าอึดอัด สิ่งที่เราจะดูก็คือเราจะต้อง เอาข้อมูลเก่าๆทิ้งไปบ้าง ก็มาที่หน้าจอแล้วก็ไปที่คำว่าโปรแกรมเห็นไหมฮะ สีเหลืองๆนั่น พอกดมาที่นี่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าการล้างข้อมูลเห็นไหม ตรงสีส้มๆนั่นก็ กดเข้าไปที่การล้างข้อมูล ข้อมูลก็จะขึ้นมาให้เราดูว่าอันนี้ก็คือเหมือนกับ เป็นขยะที่เราใช้แล้ว นี่ก็เป็น 394 KB KB ก็คือกิโลไบต์ 1ไบต์ก็คือ 1 ตัวอักษร อันนี้ก็คือ คล้ายๆกับมีข้อมูลที่มันเหลือ มันใช้ไปแล้ว แล้วก็มันอยู่ในเครื่องเราเนี่ย 394 กิโลไบต์กิโลก็ 1,000 นะ ก็โหมันตัวอักษรก็เยอะเหมือนกันนะแล้วกดไปที่คำว่าล้าง ที่ว่าล้าง นี่ตอนนี้ก็เหลือศูนย์แล้วเห็นไหม พอเหลือศูนย์แล้วเนี่ยเราก็ กลับไป ข้อมูลเราก็มือถือเราก็จะเบาลงจะสะดวกขึ้น ควรจะล้างแบบนี้สัก ทุกวันหรือ2วันก็ได้ นะฮะ อีกตอนหนึ่งก็คือล้าง ไปล้างแคชก็คือ ข้อมูลที่เขาสำรองไว้ตอนที่เรากำลัง ใช้งานเนี่ยเขาจะมีข้อมูลสำรองเรียกว่าแคชนะคือขยะมัน เราก็ไปที่คำว่าตั้งค่า ตั้งค่าปั๊บเราก็เลื่อนขึ้นไป แล้วก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปที่ พอหาข้อมูลว่าเราจะล้างตรงไหน จะช้า ไปที่ บางรุ่นก็จะมีเขียนว่าการจัดการแอป นะอย่างนี้ การจัดการแอปเขาก็จะมีแอปเริ่มต้นแอปอะไร แต่ว่าเนื่องจากว่ารุ่นนี้ผมใช้ Oppo นะฮะ มันจะมีเข้าไปล้างที่เก็บข้อมูลเห็นไหม แต่บางรุ่นเขาจะใช้การจัดการแอปบางรุ่นก็จะเขียนว่าที่เก็บข้อมูลอันนี้จะมาที่การเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลปั๊บมันก็จะมีข้อมูลอะไรบ้างเยอะแยะหมดเรามาที่ ข้อมูลที่เราเก็บแอปไว้แอปนะฮะ ครับเราจะล้างเขา โอ้ก็จะมีข้อมูลขึ้นมา เมื่อเราจะล้างข้อมูลตรงไหนเราก็กดไปสมมติว่ากดที่ 7-Eleven หรือว่ากดที่ KineMaster หรือ YouTube อย่างเงี้ย ผมกดไปที่YouTube เพราะเล่นบ่อย กดเข้าไปปั๊บ โอ้ ข้อมูลแคชเขาบอกว่ามี 38.8 เมกะไบต์ คือ อันนี้ก็เป็นล้านเลยเป็นล้านตัวอักษรเลย มันก็ เข้าไปที่คำว่าล้างแคชนะ อย่าไปล้างข้อมูลล้างข้อมูลข้อมูลหายหมดเลย ล้างแคชจาก 38.8 เมกเนี่ยก็จะเหลือศูนย์แล้วเห็นไหม จากนั้นเราก็กลับไปดูกดไปที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมข้างล่างนั่น นี่ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆเราจะล้างอะไรบ้าง TikTok เล่นบ่อยไหม TikTok ก็เล่นบ่อยนี่ ก็มีแคชตั้ง967 เมกโอ้เยอะเลย เราก็ ล้างแคชนะอย่าไปถอนการติดตั้งนะ ล้างแคช เหลือศูนย์แล้ว แล้วก็ กลับไป ก็ทำไปอย่างเงี้ย Facebook ล่ะ เยอะไหม Facebook ก็381นี่ก็ทำให้เครื่องเราช้า นี่เหลือศูนย์แล้ว มือถือเราจะเร็วขึ้นมากเลยทีนี้ เนี่ยค่อยๆค่อยๆล้างไปเรื่อยๆอย่างนี้นะถ้ามีเวลานะ นี่ก็มันมีเยอะนะผมก็ทำให้ดูแค่นั้นก่อนจะได้ ไม่เสียเวลา ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ มีแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ